สวัสดีครับทุกคนครับ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนเริ่มต้น Excel แบบถูกทางด้วย 12 เทคนิคพื้นฐานงานจบไว สาระจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นติดตามผมมาได้เลยครับ เทคนิคที่ 1 เริ่มต้นตัวเลขอย่างไรให้ถูกต้องผมแนะนำไปดูหนังตัวอย่างที่แถวแถวนี้ชี้เมาส์แล้วคลิกซ้ายค้างไว้ 1 2 3 ปั๊บ Microsoft เขาแนะนำว่าอะไรครับ ใส่ตัวเลขเข้าไปซื่อๆแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องใส่คอมมาคั่นหลักพัน ไม่ต้องใส่อะไรด้านหน้า ผมลองนำไปใช้งานดูซิ 12500 แบบนี้ผมก็ใส่ซื่อๆแล้ว Enter หลังจากนั้นถ้าอยากได้คอมมาคั่นหลักพัน ผมค่อยเลือกแล้วจิ้มไปที่ Home นั่นแหละครับที่มาของคอมมาที่เราใช้บ่อยทุกคน 1 2 3 ปั๊บ จบข่าวกันไปเลยแล้วที่เหลืออยากได้อะไรเพิ่มเติมก็ลองชี้แล้วก็จิ้มแบบนี้ อยากได้เป็น B บาทไทยไหมจิ้มลงไปต่อทุกคนเห็นไหมนี่คือการเริ่มต้นตัวเลขที่ถูกต้องและที่เหลือนำไปใช้งานต่อได้ทันที นี่คือข้อมูลที่แท้จริง นี่คือข้อมูลที่ format แล้ว ใช้งานได้ต่อทันทีแบบนี้นั่นเองครับ เทคนิคที่ 2 เริ่มต้นวันที่อย่างไรให้ถูกต้องแบบไม่มั่ว เพราะฉะนั้นผมต้องหาหนังตัวอย่างหนังตัวอย่างในที่นี้ผมขอแนะนำ today โดยการทดสอบเท่ากับ today ดูก่อนแบบนี้แล้ววงเล็บเปิดปิด enter ปั๊บ นั่นคือหนังตัวอย่างวันที่ลองทดสอบบวกเข้าไปดูซิอย่างเช่นช่องเมื่อกี้บวกด้วย 20 enter ปั๊บ ผมจะได้เห็นความจริงว่าในเครื่องผมตอนนี้เวลากรอกวันที่ ผมใส่วันก่อนแล้วตามด้วยเดือนแล้วตามด้วยปีแบบนี้หลังจากนั้นเวลาที่ผมกรอกวันที่จริงๆ ผมก็ลอกเลียนแบบเลยครับ อย่างเช่นผมเกิดวันที่1/1 แล้วก็ 1980 Enter ปั๊บแบบนี้ทุกคน อาจารย์ครับแล้วถ้าเกิดผมอยากได้เป็นปีพุทธศักราชล่ะ นั่นก็เลยเป็นที่มาของการลากคลุมแบบนี้แล้วคลิกขวาเลือกคำว่า format cell ปั๊บแล้วทุกคนเห็นไหมครับ number format ตอนนี้มันเป็น date อัตโนมัติ คงไม่มีใครไปเลือก currency จริงไหมครับ ผมเลือก date ตรงนี้ แล้วตั้งข้อสังเกตที่ location ตอนนี้เห็นไหมครับ เราก็เลือกได้ว่าจะเอาเป็นแบบไหน อย่างเช่นผมไทย แล้ว calendar ตรงนั้นผมขอเป็นไทยอีกครั้งแบบนี้ หลังจากนั้นใช้งานต่อเนื่องกันไปตามนั้นครับ อย่างเช่นผมขอเป็น 14 มีนา 255 และนี่ก็คือหนังตัวอย่างทุกคนอย่ากะพริบตา 1 2 3 ปั๊บ เรียบร้อยครับที่เหลือผมขยายเห็นความจริงกันไปแบบนี้ นี่คือข้อมูลที่แท้จริง นี่คือข้อมูลที่นำไปใช้งาน format แล้ว นั่นคือความจริงของวันที่ทุกคนครับ เทคนิคที่ 3 เริ่มต้นเวลาอย่างไรไม่ให้มั่วทุกคน ผมขอแนะนำหนังตัวอย่างลองทดสอบพิมพ์เท่ากับ time วงเล็บเปิด หลังจากนั้นชั่วโมงใส่เป็นเลข 7 ก็ได้ครับ แล้วตามด้วยคอมมานาทีขอเป็น 30 และสุดท้าย second วินาทีขอใส่เป็นเลข 0 ผมขอซูมให้ทุกคนเห็นจะจะนี่คือหนังตัวอย่างของเวลาที่ถูกต้อง ผมปิดวงเล็บ Enter ปั๊บ และผมก็นำไปปรับใช้ได้เลยครับการกรอกผมก็ลอกเลียนแบบ อย่างเช่นเวลาเข้าตอนนี้ 10 30 แล้วก็ AM ตามนั้นครับ ต่อไปเวลาออกสมมุติครับ 1 แล้วก็อะไรครับ 30 เหมือนกัน แต่ขอตรงนี้เป็น PM ดูซิ Enter ปั๊บ แล้วลองทดสอบนำเวลา 2 ช่องนั้นมาลบกันดูซิเวลาออกลบด้วยเวลาเข้า ทุกคนพอเดาได้ใช่ไหม 1 2 3 ปั๊บ จบข่าวทุกคนครับ 3 ชั่วโมงจริง ๆ ด้วยครับ เทคนิคที่ 4 เริ่มต้นวันที่และเวลาอย่างไรให้ถูกต้องแน่นอนเราต้องหาหนังตัวอย่างนั่นก็คือเท่ากับ now and forever ผมพิมพ์เท่ากับ now วงเล็บเปิดปิดแล้ว enter ปั๊บ จากนั้นถ้าเกิดผมจะกรอกวันที่และเวลาพร้อมกันในช่องเดียวกัน ผมก็ลอกเลียนแบบ now ตรงนี้ได้เลย อย่างเช่นยกตัวอย่างครับ ผมขอเป็นสัก 10 แล้วก็ slash 9 slash 2025 เคาะ space 1ที ตามด้วยชั่วโมงอย่างเช่น 10:30 และถ้าเกิดว่าให้ดีผมก็บอกไปด้วยว่าเป็น AM หรือ PM Enter ปั๊บ อ้าวอาจารย์ทำไม AM มันไม่มาโอเคครับทุกคนครับ ผมคลิกขวาตามแบบนี้ แล้วชี้ไปที่ Format Cell จิ้มลงไป ทุกคนเห็นร่องรอยตรงนี้ ทุกคนก็พอเดาได้ ด้วยการคลิกลงไปในช่อง Type ตรงนี้ และเคาะ space 1ทีหลังจากนั้นพิมพ์คำว่า AM/PM สังเกตไหมครับวันที่และเวลาเขาอยากให้เรามา custom เพิ่มเติมแถวนี้ด้วย ผมขอทดสอบด้วยการกดปุ่มโอเคตูมลงไปแบบนี้ อาจารย์ทำไมมันมีเครื่องหมาย sharp โอเคครับ ผมขยายคอลัมน์นิดหนึ่ง เทคนิคที่ 5 ตารางแบบไหน Excel ชอบมากที่สุด ทุกคนเริ่มต้นตั้งข้อสังเกตที่คอลัมน์ A B C D ไปเรื่อยๆ แล้วตั้งข้อสังเกตที่ row ที่ 1 2 3 แบบนี้ Microsoft Excel กำลัง guideline เราอยู่ครับว่าควรจะแยกเป็นคอลัมน์ย่อยๆ ไปแบบนั้น แล้วเก็บข้อมูลเป็น row ไปแบบนี้ ผมขอยกตัวอย่างให้เห็นกันแบบจะๆครับ เริ่มต้นหยิบมาสักหนึ่งคอลัมน์ก่อนทุกคนครับ แล้วตามด้วยคอลัมน์ที่ 2 แล้วต่อด้วยคอลัมน์ที่ 3 มีอีกไหมไปดูต่อซิคอลัมน์ที่ 4 มีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกคอลัมน์ไหมก็จัดไปเรื่อยๆ ก็ได้ทุกคนเห็นไหมแยกย่อยออกไปเป็นคอลัมน์คอลัมน์คอลัมน์และแถวที่อยู่ด้านบนสุดนั่นคือหมายถึงหัวตาราง ส่วนที่เหลือข้อมูลมองเป็นรายการเป็น row ใช่ไหมครับ หรือว่าเป็น record นี่ครับ ตารางที่ดีที่สุดที่ Excel ชอบมากที่สุด อยู่ในรูปแบบนี้เลียนแบบได้เลยครับ อาจารย์ครับข้อมูลของผมเป็นการขายได้ไหมครับ ได้หมดทุกคนครับ ขอเพียงแค่เรียนรู้เลียนแบบรูปแบบตามนี้อย่างเช่นยกตัวอย่าง เห็นไหมครับทุกคนลอกเลียนแบบได้เลยครับ แล้วสุดท้ายทุกคนตั้งข้อสังเกตตรงนี้ มีการเว้นวรรคเป็นคอลัมน์คอลัมน์แบบนี้ดีไหมครับ ไม่ดีแน่ ข้อมูลที่ Excel ชอบมากที่สุดทุกคนเห็นไปแล้ว ผมขอยกตัวอย่างนี่ครับ อาจจะเป็นเดือนก็ได้ ข้อมูลตรงนี้ว่างๆดีไหมก็ไม่ดีครับ ดีที่สุดก็คือเติมให้ครบทุกเม็ดครับ อย่างเช่น Jan หลังจากนั้นผมเลือกไปที่ช่องที่ผมใส่ Jan แล้วเล็งด้านล่างขวาตรงนี้ ทุกคนตั้งข้อสังเกตดูดีๆ1 2 3ปั๊บผม double click ปุ๊บจบข่าวเห็นไหมหรือผมจะลองไปใส่ลำดับที่ดูซิผมใส่เป็นเลข 1 เลข 2 ได้ข่าวว่า Excel ก็เก่งเรื่องการคำนวณใช่ไหมไปดูซิเขาคำนวณให้ผมได้ไหมผมเลือก 2 ช่องนี้ เล็งด้านล่างขวาดีๆ ดับเบิลคลิกปั๊บจบข่าวทุกคนดูสิ Microsoft Excel ให้รางวัลสำหรับคนที่ปรับตัวเห็นไหมครับ อาจารย์ครับ แล้วถ้าเกิดว่าตารางของผมเป็นแนวนอนได้ไหมหัวอยู่ซ้ายแบบนี้ อย่างเช่นเดือนตอนนี้ผมลองทดสอบใส่ Jan เข้าไปดูซิก่อนหน้านี้รู้สึกว่าเลือกแล้วดับเบิลคลิกลงมาแบบนี้ได้ใช่ไหมตอนนี้เช่นเดียวกันครับ ผมมีความหวังว่าดับเบิลคลิกแล้วจะไปทางขวาแบบนี้ แล้วทุกคนตั้งข้อสังเกตดีๆ 1 2 3 ปุ๊บดับเบิลคลิกปุ๊บสิ้นหวังทุกคน แสดงว่าการดับเบิลคลิกนี่เขาจะ fill จากบนลงล่างเท่านั้นครับ ซ้ายไปขวาหมดสิทธิ์ครับ ผมต้องรูดเอาเองแบบนั้นเลยทุกคนดูสินี่คือประเด็นของตารางที่ดีที่สุดที่ Excel ชอบมากที่สุด ทุกคนเรียนรู้เลียนแบบได้เลยครับ ในเทคนิคที่ 6 Format as Table ตารางสวยๆ แบบด่วนๆ สวยด้วยฉลาดด้วย ที่มาที่ไปเป็นแบบนี้ครับ จากข้อมูลที่ดีที่สุดแบบนี้บางทีเจ้านายต้องการให้ผมมานั่งไฮไลท์สีแบบนี้ทุกคนครับ ก่อนหน้านี้ผมต้องมาเลือกแล้วก็ต้องมานั่งเทสีด้วย manual แบบนี้ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการอ่านข้อมูลให้กับเจ้านาย แต่ทุกคนทราบไหมครับ ผม undo ตรงนี้ผมคลิกเมาส์ออกไปก่อนถ้าเกิดว่าตารางของผมอยู่ในรูปแบบที่ Excel ชอบมากที่สุดแล้วเนี่ย ผมแค่เลือกช่องใดช่องหนึ่งก็ได้ แล้วตามด้วย Format as Table Format as Table นี่คือเกิดมาเพื่อเจ้านายทุกคนครับ หน้าที่ของผมก็คือผมต้องดูว่าเจ้านายของผมเป็นคนอารมณ์แบบไหน อย่างเช่นเจ้านายอารมณ์เย็นก็เลือกสีเย็นเย็นอารมณ์ร้อนก็เลือกสีร้อนร้อนจริงไหมอยากได้ดิบได้ดีก็ต้องรู้ใจหัวหน้า อย่างเช่นหัวหน้าผมเป็นคนอารมณ์เย็นมาก ผมขอประมาณนี้แล้วกันจิ้มลงไป ทุกคนแค่ถามตัวเองดูว่าถนัดตอบอะไรครับ เยี่ยมมากโอเคโลด 1 2 3 ปุ๊บ เรียบร้อยตารางสวยด้วยฉลาดด้วยฉลาดอย่างไร ผมคลิกไปที่ Table Design ต่อแล้วทุกคนตั้งข้อสังเกต Insert Slicer ตรงนี้ ผมขอชี้ไปที่เพศแล้วก็ติ๊กเลือก หลังจากนั้นผมขอตอบโอเคปั๊บทุกคนดูสิครับตัวช่วยในการคัดกรองข้อมูลแบบฉลาด ผมลองจิ้มเข้าไปดูที่เพศชายดูสิข้อมูลก็จะวิ่งอัตโนมัติตามนั้นสุดๆกันไปเลยครับ นอกเหนือจากนั้นผมลองเลือกช่องใดช่องหนึ่งในข้อมูลแล้วจิ้มไปที่ Table Design ขอเป็นคำว่า Total Row ตรงนี้ผมติ๊กเลือก 1 2 3 ปั๊บ ทุกคนตั้งข้อสังเกตดูผลรวมมาอัตโนมัติเลยครับ ผมลองจิ้มไปที่หญิงดูซิจิ้มไปที่ชาย หรือยกเลิกการกรองดูซิปั๊บ นี่คือ Format as Table ตารางสวยๆ แบบด่วนๆ สวยด้วยฉลาดด้วยทุกคนครับ ในเทคนิคที่ 7 มาดูการ sort เรียงข้อมูลกันแบบง่ายๆครับ อย่างเช่นตารางข้อมูลดิบของเราตอนนี้ ผมต้องการเรียงที่เงินเดือนเป็นหลักจากมากไปน้อย วิธีการทำง่ายมากผมแค่คลุกวงในไปช่องใดช่องหนึ่งของเงินเดือนก็ได้ และเหลือบไปดู Data จิ้มลงไปตรงนี้แล้วตามด้วย A to Z Z to A A to Z Z to A จบข่าวทุกคนครับ เห็นไหมครับแค่ตารางของผมโอเคคำสั่งซอสก็นี่ครับฉลาดไวไปแบบนี้เลยครับ เทคนิคที่ 8 คำสั่งฟิลเตอร์ช่วยกรองข้อมูลแบบง่ายๆ ถ้าเกิดว่าตารางของเราพร้อมใช้แบบนี้ ผมเลือกไปที่ช่องใดช่องหนึ่งก็ได้ แล้วจิ้มไปที่ Data แล้วตามไปด้วยฟิลเตอร์ 1 2 3 ปั๊บ ทุกคนเห็นที่หัวตารางใช่ไหมครับ ตัวกรองก็จับให้อัตโนมัติเลยครับ ผมก็ลองเรียนรู้จากการจิ้มฟิลเตอร์ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 เห็นความจริงว่ามันฉลาดจริง ๆ ครับ หลังจากนั้นผมสนใจเงินเดือนที่น้อยกว่า 100,000 ผมก็ชี้ไปที่เงินเดือนที่ตัวกรองแล้วจิ้มเข้าไป แล้วตั้งข้อสังเกตที่ number filter มันก็จะมี logic ให้เราเลือกครับว่าจะเอาแบบไหน อย่างเช่นตอนนี้น้อยกว่าก็คือ less than เข้าไป แล้วใส่เงื่อนไขเข้าไปตัวเลขซื่อๆ ไม่ต้องใส่คอมมาคั่นหลักพัน นี่ผมซูมให้เห็นกันแบบจะจะแบบนี้น้อยกว่า 100,000 ตามนั้น แล้วผมก็จิ้มโอเค ทุกคนอย่ากระพริบตาปั๊บหยิบมาเฉพาะข้อมูลเงินเดือนที่ตรงตามเงื่อนไขที่เหลือพับเก็บไว้ ถ้าต้องการเคลียร์ฟิลเตอร์ผมก็เหลือบไปดูด้านบนแล้วเคลียร์1 2 3ปั๊บเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง เทคนิคเพิ่มเติมทุกคนครับคำสั่งฟิลเตอร์นอกเหนือจากแปลว่ากรองข้อมูลใช่ไหมครับ มันยังช่วยในการตรวจสอบข้อมูลได้ด้วยอย่างเช่นตรงนี้มันเป็นวันที่ใช่หรือไม่ ผมแค่จิ้มเข้าไปที่หัวของตัวกรอง แล้วทุกคนเจอคำว่า date filter ชัดเจนมากๆทุกคนครับ หลังจากนั้นทุกคนลองตั้งข้อสังเกตดูแถวนี้เห็นไหมครับ มันก็วิ่งตาม format ของข้อมูล แล้วถ้าเกิดว่าผมลองทดสอบเลือกคอลัมน์ D dog ตรงนี้คลิกขวาเลือกไปที่ format cell แล้วต่อด้วย date ตรงนี้ ขอเลือก location เป็นไทย แล้ว calendar ตรงนี้ขอเป็นไทยด้วยครับ หลังจากนั้นผมขอเลื่อนลงมาแล้วขอเลือกเป็น 14 มีนา ผมซูมให้ทุกคนเห็นจะๆแบบนี้แล้วกันครับ หลังจากนั้นผมตอบโอเค หลังจากนั้นผมขอขยายคอลัมน์ออกไปแบบนี้แล้วกัน ทุกคนตั้งข้อสังเกตตอนนี้ format ที่เปลี่ยนไป แล้วผมลองจิ้มเข้าไปที่หัวตารางที่เป็นตัวกรองตรงนี้ ทุกคนเห็นภาพความจริงชัดเจนเลยครับ นี่ครับทุกอย่างมันก็จะวิ่งตามอัตโนมัติ ขอเพียงแค่ข้อมูลโอเค ตารางโอเคคำสั่งฟิลเตอร์ก็จะโอเคแบบนี้ด้วยครับ ในเทคนิคที่ 9 ทุกคนครับเป้าหมายก็คือผมต้องการใช้คำสั่งฟิลเตอร์เพื่อกรองรหัสที่ซ้ำแต่เนื่องจากว่าคำสั่งฟิลเตอร์มันไม่มีเงื่อนไขนั้นครับ ก็เลยเป็นที่มาของคำสั่ง conditional formatting เข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวเดินเรื่องของเราก็คือรหัสอย่างเช่นตอนนี้รหัสซ้ำๆกันอยู่ แต่ดูไม่ค่อยเข้าใจ ผมก็เลยจำเป็นต้องใช้คอลัมน์ A เป็นหลัก พอผมเลือกคอลัมน์ A เสร็จปั๊บผมไปที่ Home แล้วตามด้วย conditional formatting ชี้ไปที่ Highlight Cell Rule ตรงนี้แล้วทุกคนก็จะเจอกับคำว่า Duplicate Value ผมจิ้มเข้าไป โดย default มันจะหมายถึง duplicate พอดีทุกคนดูสิ นี่คือข้อมูลที่ซ้ำมันก็จะถูกไฮไลท์จริง ๆ ด้วยครับ ถ้าเกิดว่าผมอยากดูที่ไม่ซ้ำได้ไหม น่าจะได้จิ้มเข้าไป unique นี่คือข้อมูลที่ไม่ซ้ำสรุปว่าตัวอย่างนี้ผมขอที่ซ้ำแล้วกันก็เลยเลือกเป็น duplicate หลังจากนั้นผมขอจิ้มโอเค สุดท้ายเราต้องการใช้ตัวกรองเข้ามาช่วย ผมเลือกช่องใดช่องหนึ่ง แล้วจิ้มไปที่ Data ตามด้วย Filter แล้วทุกคนตั้งข้อสังเกตที่ตัวเดินเรื่องหัวของรหัสตรงนี้ ผมจิ้มไปที่ตัวกรอง เป้าหมายของเราตอนนี้ก็คือ Filter by Color หลังจากนั้นคงไม่ต้องอธิบาย ผมขอเลือกสี 1 2 3 ปั๊บ นี่คือฟิลเตอร์เฉพาะข้อมูลที่ซ้ำออกมาได้แล้วครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเทคนิคที่น่าสนใจทุกคน ในเทคนิคที่ 10 มาดูคำสั่ง remove duplicate ช่วยลบข้อมูลส่วนที่ซ้ำทิ้งไป นี่คือข้อมูลตัวอย่างทุกคนตั้งข้อสังเกตดูรหัส E01 ตรงนี้มีข้อมูลซ้ำกันอยู่ครับ และเช่นเดียวกันครับ E02 ตรงนี้ก็ซ้ำกันด้วย ประเด็นก็คือต้องการลบข้อมูลส่วนที่ซ้ำทิ้งไปให้กลายเป็น unique record only สเต็ปแรกผมแนะนำทุกคนลากคลุมข้อมูลดิบตรงนี้ทั้งหมดก่อน แล้วตามด้วย Ctrl C Copy หลังจากนั้นจิ้มไปที่ช่องว่างๆ อย่างเช่น G3 Ctrl V กดปุ่ม Escape ทำไมผมต้อง Copy มาแปะไว้ก่อนตรงนี้ครับ เพราะคำสั่งนี้มันลบเลยไงทุกคน แต่ผมยังอยากได้ข้อมูลดิบต้นฉบับเก็บไว้ด้วยครับ นั่นก็เลยเป็นที่มาของ Copy วางไว้ก่อน หลังจากนั้นการใช้งานคำสั่ง remove duplicate ง่ายมาก สเต็ปแรกผมคลุกวงในเข้าไปสักหนึ่งช่องก่อนก็ได้ สเต็ปที่ 2 จิ้มไปที่ Data สเต็ปที่ 3 ทุกคนครับ นี่คือปุ่มคำสั่ง remove duplicate ไอคอนก็พอเข้าใจได้ แสดงว่าผมน่าจะเล็งตรงนี้แล้วก็คลิกลงไป ทุกคนตั้งข้อสังเกตดูครับ ถ้าเกิดว่าตารางข้อมูลดิบของเราตอนนี้โอเคคำสั่ง remove duplicate ผมก็ตั้งหน้าตั้งตาโอเคได้เลยครับ 1 2 3 ปุ๊บ นี่ทุกคนดูสิ ทุกอย่างอัตโนมัติสุดๆ กันไปเลยผมขอตอบโอเค เพื่อจบกระบวนการครับ และนี่ลบข้อมูลส่วนที่ซ้ำทิ้งไปแล้วจริงๆ ด้วยกลายเป็น Unique Record Only ไม่ซ้ำแล้วครับ นี่คืออีกหนึ่งความฉลาดของตารางโอเค Remove Duplicate ก็ตั้งหน้าตั้งตาโอเคกันอย่างเดียว ในเทคนิคที่ 11 ก็จะเหมือนกับเทคนิคที่ 10 ที่ผ่านมาต่างกันแค่เพียงว่าในเทคนิคนี้ทุกคนครับก็จะเป็นการซ่อนข้อมูลส่วนที่ซ้ำเอาไว้ แสดงว่าข้อมูลส่วนที่ซ้ำจะไม่ถูกลบออกไปนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปลุยผมขอทบทวนข้อมูลอีกครั้งรหัสของเราตอนนี้สังเกตไหมครับ มีการซ้ำกันอยู่ แต่อยากได้เป็นแบบไหนครับ Unique Record Only โอเค สเต็ปแรกคลุกวงในเข้าไปช่องใดช่องหนึ่ง สเต็ปที่ 2 จิ้มไปที่ Data สเต็ปที่ 3 ปุ่ม Advanced ตรงนี้หมายถึง Advanced Filter แต่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในส่วนที่หมายถึงคำนี้เลยครับทุกคนครับ Unique Record Only ผมขอติ๊กเลือกตรงนี้ก่อน แล้วทุกคนอย่ากระพริบตา 1 2 3 ปั๊บ สังเกตไหมครับผลลัพธ์ส่วนที่ซ้ำตอนนี้จะถูกซ่อนไว้แล้วทุกคน เหลือเฉพาะข้อมูลที่ไม่ซ้ำนี่ครับ E01 ไม่ซ้ำ E02 ไม่ซ้ำแล้วครับ ส่วนที่ซ้ำก็จะถูกพับเก็บไว้ทุกคนตั้งข้อสังเกตได้เลย นี่คือความแตกต่างของเทคนิคที่ 11 กับ 10 ที่ผ่านมาทุกคนทบทวนดูได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าผมต้องการให้ข้อมูลกลับคืนมา ผมเลือกไปที่ช่องใดช่องหนึ่ง แล้วจิ้มไปที่เคลียร์ตรงนี้ปั๊บจบข่าว ข้อมูลดิบกลับมาเหมือนเดิมแล้วครับ ข้อมูลโอเคคำสั่งนี้ก็จะโอเคเช่นเดียวกันครับ Certified by ท่านบิลเกตทุกคน ในเทคนิคที่ 12 มาดูการใช้งานคำสั่ง sort ร่วมกับ Subtotal เพื่อสรุปข้อมูลแบบง่ายๆกันครับ เริ่มต้นนี่คือข้อมูลดิบต้นฉบับ step แรกผมสนใจนำคอลัมน์ไหนไปสรุปบ้าง ผมไปต่อในชีตนี้ นี่คือผม Copy มาแล้วเริ่มต้นที่เพศแล้วตามด้วยชื่อแล้วตามด้วยเงินเดือน ทุกคนตั้งข้อสังเกตที่เพศตอนนี้ยังไม่ถูกจัดเรียง แสดงว่าตอนนี้ผมเลือกไปที่ช่องใดช่องหนึ่งก็ได้ แล้วจิ้มไปที่ Data แล้วก็ Sort ปุ่มใหญ่เบอร์เรอร์ปุ่มนี้เลยครับ จิ้มเข้าไป หลังจากนั้นขอ sort by ที่ไหนครับ ไล่ไปเลยครับ sort by ที่เพศ ขอ order เป็น A to Z หลังจากนั้นผมต้องการซอสที่ไหนต่อครับ at level เราก็อ่านว่าอะไรครับ หลังจากที่ซอสที่เพศ A to Z เสร็จแล้วเนี่ย ผมต้องการซอสที่ไหนต่อครับ เยี่ยมมากเงินเดือนตรงนี้ ในส่วนของเงินเดือนขอเป็น largest to smallest นี่คือผมซอส2คอลัมน์นั่นเอง เริ่มต้นที่เพศแล้วตามด้วยเงินเดือน ในส่วนขวามือตรงนี้ก็คือต้องการซอสแบบไหนชีวิตเลือกได้ แล้วสุดท้ายผมจิ้มไปที่โอเคทุกคนอย่ากระพริบตา1 2 3ปั๊บ เห็นไหมครับ ข้อมูลโอเคคำสั่งซอส2คอลัมน์เมื่อกี้ตรงนี้ก็จะโอเคไปด้วยเลยครับ นี่ครับเพศชายของเราเงินเดือนเรียงจากมากไปน้อยจริงๆด้วย เช่นเดียวกันครับ หญิงของเราเงินเดือนก็จะถูกเรียงจากมากไปน้อยจริงๆด้วย perfect สุดๆไปเลยครับ แล้วสุดท้ายผมต้องการนำข้อมูลไปสรุปเป็นกลุ่มต่างๆ แบบอัตโนมัติ ทุกคนอย่ากระพริบตาผมเริ่มต้นไปที่ช่องใดช่องหนึ่งเหมือนเดิม แล้วตามด้วย Data แล้วต่อด้วย Outline ตรงนี้ทุกคนเล็งไปที่คำว่า Subtotal ผมขอซูมให้ทุกคนเห็นกันแบบจะจะครับ โอเค เมื่อทุกคนเห็นชัดเจนแล้วผมขอจิ้มแล้วก็ตามต่อด้วย Subtotal เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าข้อมูลดิบโอเค ผลลัพธ์เริ่มต้นตรงนี้ทุกคนไม่ต้องอ่านก็ได้เอาที่ถนัดนั่นก็คืออะไรครับ Cancel ไม่ใช่ทุกคนโอเค 1 2 3 ปั๊บ เรียบร้อยทุกคนดูสิ Subtotal ง่ายๆ เร็วๆ ด่วนๆ จริงๆด้วย กลุ่มของเพศชายตอนนี้ครับ ผลรวมย่อยได้เท่าไหร่ ทุกคนตั้งข้อสังเกตดูได้ ผมลากคลุม 3 ช่องนี้แล้วทุกคนก็ลองเทียบกันดูผลลัพธ์ตรงนี้ ตรงกับตรงนี้ไหมครับ ตรงกันเป๊ะเลยทุกคนครับ เช่นเดียวกันผลลัพธ์ของผู้หญิงตรงนี้ครับ ก็จะเท่ากับผลลัพธ์ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมนี่เช็คดูจากตรงนี้ได้เลยครับ และสุดท้ายมี Grand Total ด้วยคำสั่ง Subtotal เพียงเท่านี้ยังไม่จบครับ เขายังแถมไปด้วยซ้ายมือตรงนี้ โครงร่างข้อมูลผมจิ้มไปที่เลข1ดูซิ1 2 3 ปั๊บ ถือว่าเป็นการ present ก็ได้ใช่ไหมนี่คือ present ข้อมูลสรุปทั้งหมด นี่คือ present ข้อมูลที่เป็น Subtotal และสุดท้าย present ข้อมูล detail ทุกอย่าง อาจารย์ครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมต้องการเอา Subtotal ออกไปล่ะ เริ่มต้นทุกคนเลือกช่องใดช่องหนึ่งแล้วจิ้มไปที่ Data ลุยกันต่อที่ Outline ที่เดิมครับทุกคนครับ Subtotal ตรงนี้จิ้มลงไป และทุกคนก็น่าจะเล็งไปที่คำว่าอะไรครับ Remove all ตรงนี้ผมจิ้มให้ดูทุกคนอย่ากระพริบตา 1 2 3 ปั๊บ ข้อมูลดิบกลับมาเหมือนเดิมแล้วครับ ชัดเจนมากๆ ข้อมูลโอเค ทุกอย่างก็โอเคกันแบบนี้ เรียนรู้เลียนแบบปรับตัวปรับใช้ได้เลยครับทุกคนครับ โอเค มาถึงตรงนี้ผมมั่นใจว่าทุกคนมีพื้นฐานบน Excel ที่แน่นแล้วล่ะครับ จาก 12 ตัวอย่างพื้นฐานในคลิปนี้ไล่กันไปเลยครับ 1-4 นี่คือจุดสตาร์ทของชีวิต ในส่วนเทคนิคที่ 5 นั่นคือตารางที่ดีหน้าตาควรเป็นแบบไหน หลังจากนั้นทุกคนก็จะเห็นภาพชัดเจนแล้วครับว่าถ้าเกิดว่าตารางของเราโอเค 6 ถึง 12 ก็จะโอเคแบบด่วนๆกันไปเลยครับ และนี่ก็คือรากฐานที่สำคัญบน Excel ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้งานได้จริงทำงานได้ไวขึ้นแน่นอนสำหรับคลิปนี้ผมขอส่งทุกคนเพียงเท่านี้เลยแล้วกันทุกคนครับ เติมเต็มตรงประเด็นต่อยอดได้ชัวร์ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม